สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาตะลุยโจทย์ฟิสิกส์กันเนาะสำหรับคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ ยังพูดถึงเรื่องของความเร็วอัตราเร็วกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ โอเน็ต เนาะของปี สี่เก้า นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่โจทย์กันเลย โดยโจทย์เขาถามว่ารถยนต์คันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อัตราเร็ว อ่ะ เขาถามว่านานเท่าใด อ่า ถามหาเวลา นะคะ นานเท่าใด จะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ก็คือ s อ่ะ นานเท่าใดจึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตรนะคะ แปลว่าข้อนี้นะคะ เราจะหาเวลา อ่า หาเวลาจากสมการนี้เลย v เท่ากับ s ส่วนด้วย t เราก็จะทำการแปลงสมการก่อน ก่อนที่จะแทนค่าลงนะคะ แปลงใหม่ก็จะได้ว่า t เท่ากับ s ส่วนด้วย v มาถึงตรงนี้ค่ะ น้องๆค่ะ แทนค่าได้เลย ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อย หารด้วย ยี่สิบ ค่ะ อ่า เอาศูนย์ตัดศูนย์ไป ที่เหลือเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบห้า วินาที เป็นไงกันบ้างคะ โจทย์ฟิสิกส์ข้อนี้ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวเนาะ ข้อแค่น้องฝึกนะคะ ฝึกจากง่ายๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มองว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นเรื่องยากเนาะ สำหรับทริปนี้ก็สนุกสนุกกับโจทย์พื้นฐานพื้นฐานกันนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนอยากได้โจทย์แบบไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ หรืออยากทำโจทย์สไตล์ไหนไม่เข้าใจโจทย์ข้อไหนก็ทิ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ